สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่ช่องที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมอย่าลืมกดคนละไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยอย่าลืมกดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะไม่ได้อัพคลิปไปหลายวันเลยนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะพอดีอัพคลิปไปแล้วคราวนี้มัน Facebook ปิดกั้นนิดนึงนะครับผมผมก็เลยมาลงอีกช่องหนึ่งตรงนี้นะอีกสักประมาณ สามสี่ วันถึงจะได้อัพคลิปนะครับผมใครสนใจอะไรกล้วยไม้ป่าต่างๆโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยนะเรายังขายกล้วยไม้ป่าอยู่ปกตินะครับผมผมไม่ได้ไปไหนนะ สำหรับใครที่ถามหานะครับผมช้างแดงชุมพรนะครับผมกล้วยไม้ป่าที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายกล้วยไม้มงคลนะครับผมมีเฉพาะที่จังหวัดชุมพรนะครับผมแต่เราสั่งตัดมาเพื่อจัดจำหน่ายให้ท่านนะครับผมแล้วเราก็ปลูกไว้เป็นบางส่วนนะครับผมแบบนี้เลยปลูกง่ายเลี้ยงง่ายทนแดดและดอกออกทนนานนะครับผมใครชอบกล้วยไม้ดอกสีแดงนะจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนนะครับผมแดงชุมพรตรงนี้นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนเลี้ยงง่ายมากๆนะครับผมในกระถางทั้งหมดนี้ที่ผมปลูกไว้ประมาณ สี่ถึงหก เดือนแล้วนะครับผมวัสดุปลูกก็ง่ายๆเลยนะครับผมอันนี้เลยกาบมะพร้าวสับ นะครับผมใส่เต็มกระถางแล้วเสียบลงเลยง่ายๆแล้วก็กาบมะพร้าวที่เป็นแบบนี้เอามาโปะๆข้างบนก็ได้นะครับผม ใครสนใจนะครับผมใครสนใจช้างแดงชุมพรนะครับผมกล้วยไม้ป่านะครับผมที่ค่อนข้างหายากอีกหนึ่งชนิดเลยนะครับผมขนาดจำหน่ายประมาณหนึ่งเมตรแบบนี้นะครับผมช้างแดงชุมพรวันนี้นะผมจัดจำหน่ายหนึ่งต้นนะครับผมหนึ่งต้นสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งต้นสามร้อยห้าสิบบาทขนาดนี้นะครับผมขนาดหนึ่งเมตรนะต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม่รวมขนส่งนะครับผมหนึ่งชุดสามต้นใครรับหนึ่งชุดสามต้น หนึ่งพัน บาทรวมส่ง หนึ่งพัน บาทรวมส่งใครรับชุดใหญ่ หกต้นแถมหนึ่งต้นเป็นเจ็ดต้นนะครับผม สองพัน บาทรวมส่งสำหรับช้างแดงชุมพรขนาดจัดส่งขนาดนี้นะครับผมขนาดหนึ่งเมตรนะใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยนะครับผม ขนาดจัดส่งนะครับผมหนึ่งเมตรแบบนี้ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าขนส่งนะแต่หนึ่งชุดใครรับสามต้นหนึ่งชุดสามต้นเพียง หนึ่งพัน บาทรวมส่งใครรับชุดใหญ่หกต้นแถมหกต้นแถมหนึ่งต้นนะครับผมเป็นเจ็ดต้น สองพัน บาทรวมส่งโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยผมจะสาธิตวิธีการปลูกง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับช้างแดงชุมพรมาปลูกและมาดูไปด้วยกันเลยนะครับผมอันนี้ขนาดต้นนะครับผมที่เราขนส่งไปคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรเลยใครมีกระถางปูนกระถางดินแบบนี้นะครับผมหรือจะปลูกใส่นะครับผมท่อปูนซีเมนต์ก็ได้น้องเขาชอบแดดนะครับผมตรงนี้เลยเอาวัสดุปลูกใส่ลงไปเลยแบบนี้กาบมะพร้าวสับลงไปใส่แบบนี้เต็มๆเลยนะครับผมและง่ายๆเลยกล้วยไม้พอได้ถึงปุ๊บไม่ต้องไปแช่น้ำไม่ต้องไปอะไรเลยเสียบลงไปแบบนี้เลยนะครับผม เสียบลงไปแบบนี้เลย นะครับผม เนี่ยง่ายๆมากนะครับผมแล้วเขาก็รอเขาแตกรากแบบนี้นะครับพอผมเสียบเข้าไปรากเขาเดินแล้วเห็นไหมดูรากที่เดินเลยนะครับผมน้องเลี้ยงง่ายนะครับผมปลูกโชว์หน้าบ้านเป็นไม้มงคลดอกออกทนมาก ผ่านไปสักพักหนึ่งตัวนี้ปลูกไปประมาณปีกว่าแล้วเขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขากอออกมาแบบนี้ครับผมเห็นไหมฮะหน่อข้างล่างก็จะเกิดออกมาแบบนี้ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายมากสำหรับช้างแดงชุมพรนะครับผมผมจะปลูกให้ดูอีกนะครับผมอันนี้เลย นี่เห็นไหม ง่ายๆเลยเนี่ยผมจะเสียบให้ดูเลยเดี๋ยวเสียบกระถางไหนดีที่ยังผมจะต้องการเนี่ยเสียบลงไปแบบนี้เลยง่ายๆเลยนะครับเนี่ย วัสดุปลูกก็เป็นกาบมะพร้าวสับเลยง่ายๆนะครับผม เนี่ยปลูกลงไปเลยเสียบครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งน้องเขาก็แตกรากออกมาสวยแล้วนะ เลี้ยงง่ายมากนะครับผมสำหรับช้างแดงชุมพรนะ เดี๋ยวปลูกให้ดูอีกต้นนี้ก้อนนี้มันน้อย ผมเสียบให้ดูอีก ใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยนะสำหรับช้างแดงชุมพรที่คนทุกคนตามหาอยู่ต้นละนะครับผมต้นละสามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมขนส่งนะครับผมขนาดจะส่งต้นละหนึ่งเมตรแบบนี้นะครับผมต้นละหนึ่งเมตรแบบนี้นะสำหรับช้างแดงชุมพรนะครับผมทนแดดเลี้ยงง่ายดอกออกทนนานน้องชอบแดดวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับต้นละสามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมขนส่งใครรับหนึ่งชุดสามต้น หนึ่งพัน บาทรวมส่งใครรับชุดใหญ่นะครับผมหกต้นแถมหนึ่งต้นเป็นเจ็ดต้น สองพัน บาทรวมส่งโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับสวัสดีครับ